สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs พอถ่ายคลิปแล้วครับที่ครับ หันมาดีๆ โอเค วันนี้เรามีของเล่นใหม่มาอีกแล้วครับผม นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงดีๆพ่อมีของเล่นมาให้ใหม่ครับผม หน้าตาก็ดำดำมอมแมมมาก เดี๋ยวเสร็จนี้เราจะไปอาบน้ำกันครับ โอ้โหเหนื่อยวิ่งมาถ่ายคลิปครับผมวันนี้ ดีใจตั้งแต่นู่นตั้งแต่หลังบ้านเลยอะวิ่งมา มาดูของเล่นใหม่กะทิกันครับวันนี้ นี่ เป็นจานร่อนครับผม เอาไว้ให้ไปคาบกลับมา เดี๋ยวโอเคเราจะมาแกะกันครับ โอ้ยหน้าตาก็มอมแมมมอมแมม ไปโดนตัวไหนมานี่ลุง นี่ คือพ่อจะล่อนไปอย่างนี้นะครับ แล้วลูกไปเก็บมานะครับผม ตกลงกันแล้วนะครับอ่ะดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อน โอเค1 2 ปล่อย ข้ามมาครับ จะรอดไหมเนาะ <laughs> พ่อว่าแล้ว มันไม่น่าจะ work สำหรับหนู <laughs> เรื่องในการวิ่งไปเก็บหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันต้องใช้แรงเนี่ย ผมไม่ไหวครับ <laughs> ถึงขั้นต้องนอนเฝ้า <laughs> ที่บอกถ้าให้ครูวิ่งไปเก็บขอนอนดีกว่า <laughs> ดูหางดู มันจะได้ไหมเนี่ยลูก อันนี้คือเขาให้วิ่งไปแล้วก็ข้าม เหมือนอารมณ์แบบกระโดดข้ามมาลูก ทีครับ ทีครับ โอ้ไม่สนไอ้อ้วน อยากจะ test ไมค์อย่างเดียวเลย ทั้งวันทั้งคืน test ไมค์อย่างเดียว ไม่เป็นไรพ่อมีความพยายามลุกมาเราลุกมาครับ อ่ะดูนี่นะ1 2ไปครับ มาเลยครับ จัดมาเลยครับลูก <laughs> อารมณ์เหมือนกลับมาแบบผิดหวังอะ นั่นอย่าชนะลูกเก้าอี้ใหม่พ่อนะลูก โอ้ ทีไม่เป็นไรทีไอ้นั่น ไปเอานู่นไปเอานู่นคาบนู่นมาเร็วๆ ดีมากเลยครับ เก่งมากเลยครับลูก ซื้อที่ให้ข้ามมา กลับได้พลาสติก อ่ะ พลาสติกก็พลาสติก ไป หาพลาสติกมา นี่ครับผม ได้ประโยชน์มากกว่า เห็นละ ไอ้นั่นเอาติดเท้าอีก หรือเขาให้เอาถุงพลาสติกโยน เขาไม่ได้เอาไอ้นั่นโยน มาแล้ว นั่นแหละ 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 อันนั้นแหละ ถูกแล้ว ข้ามมา จะรอดไหมเนาะ ดูครับ เพื่อนๆลองดูครับผมว่าซื้อมาถูกอันมาก ดู <laughs> พี่บอก เอาเงินซื้อนี่ไปซื้อนมให้เทกินดีกว่าครับ <laughs> เท เราจะได้เล่นกันไหมลูก <laughs> หมดสภาพ โอ้ยังจะยิ้มอีก ยังจะยิ้มอีก ไอ้อ้วน ซื้อมาให้วิ่งไปคาบ แล้วดูสภาพ เพราะว่าของเล่นมันผิดจริงๆเลย คือต้องโทษของเล่นนะครับ โทษทีไม่ได้ แล้วมันจะไปนอนเฝ้ามันทำไม แทนที่จะข้ามมา ยังจะยิ้มอีก ยังจะยิ้มอีก ไม่รอดครับผม ก็โอเคครับผม คลิปนี้ ก็เห็นกันละ รู้แล้วว่า ไอ้ตัวเนี้ย จริงๆแล้ว ผมว่ามันทำออกมาไม่ดีนั่นแหละ <laughs> ใช่ไหม โยนไปแล้วมันเหนื่อย ก็ต้องวิ่งเก็บอีก ใช่ไหมที มันก็เลยไม่ดี อยากลองดูอีกทีสิ <laughs> ดู ผมจะดูว่ามันจะนอนอีกไหม โอ้แถเลยทีนี้ แถใหญ่เลย ก็โอเคครับผม คลิปนี้ผมดูแล้วผมไม่ประสบความสำเร็จละ ก็โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กะทิด้วยนะครับ ที่ไปก่อนแล้วครับผม ดูแล้วไม่มีอารมณ์เล่นแล้ว ยังหน้าตายังยิ้มอยู่ ทำอะไรอ้วน อ้วน อายเพื่อนเขาเนี่ย <laughs> ก็ โอเคครับผม ที่ขอลาไปก่อนแล้วครับผมที่ไม่ไหวแล้ว ที่ ลาเพื่อนก่อน <laughs> หน้าตาลันหลักเหลือเกิน ไปแล้วครับโอ้ยพ่อไปเก็บอือก่อน